สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อ การสร้างความปลอดภัยนะคะ การที่รู้สึกลังเลหรือมีความไม่มั่นคงเกิดขึ้น หรือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ต้องประคับประคองสถานการณ์ หรือต้องคิดวิเคราะห์ในสัปดาห์นี้ การงานนะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ การเงินการบัญชีก็จะโดดเด่นนะคะ ท่านที่หยิบจับเงินสด เงินเข้าเงินออกจะค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องบริหารจัดการ ช่วงแรกอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ สุดท้ายก็อาจจะพอประคับประคองสถานการณ์ให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ การงานบางรายก็เกี่ยวกับการที่ต้องลงทุนไปก่อนนะคะ หรือมีอาการชั่งใจ มีการลังเลเกิดขึ้น การเดินทางนะคะ เกี่ยวกับเรื่องธาตุน้ำนะคะ หรือเกี่ยวกับธรรมชาติก็เข้ามาเกี่ยวข้องได้ในสายงาน ส่วนท่านที่ เอ่อกำลังคิดเรื่องการลงทุนต่างๆนะคะ ต้องวิเคราะห์ข้อมูล อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ เตรียมข้อมูลให้พร้อม เพื่ออนาคตต่อไปในการลงทุนนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยเก่ง มีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินนะคะ การกู้ยืมหยิบยืมต่างๆ หรือการที่ต้องขอทุนนะคะ จากผู้ใหญ่หรือจาก เอ่อ หุ้นส่วน partner เพื่อให้ธุรกิจสืบสานการงานสืบสานต่อไปได้ เรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะเครียดวิตกกังวล เรื่องชีวิต เรื่องเงินเงินทองทองบ้าง ต้องหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็คลายความเครียดลง คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ก็เกี่ยวกับการที่ต้องวุ่นวายกับภาระส่วนตัวอยู่นะคะ ความรักยังไม่ค่อยโดดเด่น ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็เช่นกันช่วงนี้อาจจะยุ่งๆเรื่องงาน ไม่ค่อยสวีทมากนักนะคะ หรือเกี่ยวกับการที่ มีภาระบางอย่างร่วมกันนะคะ ทำให้ความรักจืดชืดไปบ้างในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ